สวัสดีครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับผมนายเธียรวิทย์ หาญเมธีคุณา ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการภาค 3 ภาคตะวันออก ขอขอบคุณ ท่านตัวแทน นายหน้าโบรกเกอร์ ที่ช่วยสนับสนุน กิจการของบริษัทวิริยะประกันภัยด้วยดี มาตลอดปี 2563 ถึงแม้ปีที่ผ่านมาเราจะประสบปัญหา โรคระบาด ซึ่งทำให้สภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวลง แต่เราก็ได้ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันนะครับ เราก็ จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันอีกในปี 2564 ที่จะถึงนะครับ ผมเชื่อว่า พวกเราจะสามารถฝ่าฟัน อุปสรรค ทุกนานานับประการผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในปีต่อๆไปครับ และในโอกาส วันปีใหม่ 2564 ที่จะถึงนี้ ผมขออวยพรให้ท่านตัวแทนนายหน้าโบรกเกอร์ และอีกทั้งครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ ค้าขายร่ำรวยนะครับ เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง และประสบกับความสำเร็จ ลุล่วง ทุกประการ ขอบคุณครับ